สวัสดีครับสมาชิก FC ช่องทีเด็ดมวยหูนะครับกับเซียนวันลุมพินีนะครับวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทัศนวิจารณ์ วิเคราะห์เจาะลึกนะครับมวยไทย5ยกศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับประจำวันที่ 17 เดือนธันวาคม พ.ศ. 2567 นะครับโดยมวยทำการแข่งขันกันเป็น2ช่อง2รอบด้วยกันนะครับ ถ่ายทอดคู่ขนานกับพายทีวีเลยนะครับรับชม 18 นาฬิกาได้ที่ช่อง 2 for you 24 นะครับมวยทำการแข่งขันกันที่สนามมวยนานาชาติ รังสิตนะครับนอกจากนี้นะครับก่อนที่เราจะวิจารณ์มวยผมก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มทีเด็ดมวยหูนะครับได้รับทีเด็ดไปต่อสู้นะครับแล้วก็ทำกำไรกันไปแบบเน้นๆเลยนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มรับข่าวสารมวยไทยข้อมูลมวยไทย ข้อมูลมวยเด็ดประจำวันก็ง่ายนิดเดียวนะครับ4คำจำให้แม่นนะครับที่ TDM9 อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะครับเพื่อเราเป็นเพื่อนทาง ID Line นะครับ4คำจำให้แม่น4ตัวจำให้ดีนะครับ TDM9 อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะครับแค่นี้ท่านก็สามารถที่จะเข้ามารับข้อมูลข่าวสารรับวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนะมวยเด็ดลงสนามในทุกๆวันเลย นะครับเป็น คู่มวยนะครับคู่มวยศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับไปที่วันนี้ผมจะวิจารณ์ให้ทั้งหมด4คู่ด้วยกันนะครับไปที่คู่ที่2ของรายการเลยนะครับไปที่คู่ที่2ของรายการเลยนะครับเพชรน้องโฟนนออนุวัฒน์ยิมนะครับกับ นะครับชกกับเจ้าฟ้าคำรามนุ้ยสี่มุมเมืองหรือเพชรบ้านดอนเพชรแสงทองนะครับ เพชรน้องโฟนนะครับปัจจุบันนี้อายุ18 26 ปีนะครับเก่าเก่าเล่ายี่ห้อและนะครับซ้อมอยู่ กับทีมงานนออนุวัฒน์ยิมนะครับอายุ ก็อานามก็เยอะแล้วนะครับน้ำหนักก็58กิโลกรัม สูง170เซนติเมตรเป็นมวยเตะซ้ายตั้งขวางทาป้ายหน้า นะครับฟันศอกรุนแรงนะครับเข้าในก็ป้ายได้ก็มีลูกยัดไส้แต่ร่างกายไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ พอหลังก็แพ้น็อกเจ้าฤทธิพันธ์พลิกแพ้น็อกเจ้าก้าพยัคฆ์ แล้วก็ มาแพ้คะแนนเจ้าฤทธิพันธ์นะครับส่วนคู่ชกนะครับฟ้าคำรามนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับอย่างที่บอกนะเจ้าเพชรบ้านดอนเพชรแสงทอง ไก่นานุ้ยสี่มุมเมือง ฟ้าคำรามเพชรแสงทองนะครับ118ปอนด์จากยโสธรนะครับมาทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย พี่นุ้ยสี่มุมเมืองปัจจุบันนี้อายุ17ปีน้ำหนักปล่อยๆเท่ากันเลยนะครับ58กิโลกรัมสูง170เซนติเมตรกระดูกมวยก็ประมาณ50กว่าไฟเรียกได้ว่า ปาดหัวตัวเท่าและที่สำคัญเป็นมวยซ้ายด้วยกันนะครับเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายทรงเดียวกันเลยนะครับร่างกายจะดีกว่าครับแพ้ยอดแสนชนะรักทุกคนแล้วก็มาแพ้ชนะล็อกเจ้า ศิลปะไทยมวยคู่นี้นะครับกระดูกเจ้า เพชรน้องโฟนดีกว่าประมาณกิ๊กครึ่งเลยแต่ร่างกายผมดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่เก่าเกมก็จริงเบียดไปบดไปปะทะไปวันนี้ผมมองว่าฟ้าคำรามนะครับทีมงานพี่นุ้ยการฟิตซ้อมที่ดีนะครับได้แข้งซ้ายเลเซอร์ไปทำด้วยผมว่าวันนี้จะชนะนักชกรุ่นพี่นะครับอย่างเพชรน้องโฟนไปได้แบบสนุกตื่นเต้นเลยนะครับอ้าวมาถึงคู่ที่4ของรายการซึ่งเป็นคู่เอกเลยนะครับวันนี้ผมจะเลือกมาลงให้นะครับอ่ะ คู่เอกของรายการนะครับเป็นการชกกันระหว่างโอเล่รักไกเดชะนะครับหรือเพชรเจริญโชคอึ่งอุบลนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายอึ่งอุบลนะครับทีมงานจ่าติ๊กอุบลอายุ16ปีปล่อย65กิโลกรัมสูง172เซนติเมตรชกมา70กว่าไฟต์นะครับเป็นมวยเข่าล็อกรัดตีเหนียวนะช่วงหลังนี่เก่งพัฒนาขึ้นเยอะ ใช้จังหวะวางแข้งขวาได้ดีใช้จังหวะวงในรัดมีเหลี่ยมหักแทงนะครับเรียกได้ว่าเป็นมวยพัฒนาขึ้นมาเยอะ สามฟอร์มหลังนี่ก็ชนะเพชรชลธารวันนั้นเจ้าเพชรชลธารไปแทนแพ้เจ้าเฉียบขาดแล้วก็มาแพ้เจ้าเพชรชลธารผัดแพ้ชนะกันนะครับ ไปเจอคู่ชกนะครับอย่างเจ้านิเชานุ้ยสี่มุมเมืองหรือเจ้าปราสาททองสิทธิ์ขอบโชคนะครับจากสุรินทร์ซ้อมกับพี่นุ้ยสี่มุมเมืองนะครับอายุ19ปีสูง177เซนติเมตรโอ้โหสูงกว่าเห็นเลยนะครับน้ำหนักปล่อยก็มากกว่าชัดเจนเลยนะครับชกมา70กว่าไฟก็พอกันนะครับสามฟอร์มหลังของเจ้านิเชานี่ก็มีไปชนะคะแนนเจ้าเพชรวังหินชนะน็อกเพชรวังหินชนะคะแนนเจ้าเจนภพแล้วก็มาแพ้เจ้าเพชรพิเชษนะครับมวยคู่นี้ถ้าเทียบกันนะครับระหว่างแข้งกับแข้งขวาผมมองว่าเจ้าโอเล่แน่นกว่าถ้าเทียบกันเข่าต่อเข่าเนี่ยนะครับผมมองว่าโอเล่ดีกว่าแต่ถ้าเทียบส่วนสูงสรีระ ผมมองว่านิเชาดีกว่าและถ้ามองว่าอาวุธความไวนะความฉลาดสมองมวย IQ มวยเนี่ยนิเชาน่าจะดีกว่านะครับวงในก็มีลูกขวางหน้าวันนี้ออกไปที่เจ้านิเชาหนุ่ยสี่เมืองวันนี้จะต่อยพลิกไปพลิกมาสนุกดุเดือดเลยผัดกันทำผัดกันต่อผัดกันลองอะไรแต่ผมออกไปที่นิเชาเล่นมวยตัวใหญ่แม่ยายไม่ด่าวันนี้ดีกว่าเจ้าโอเล่นะครับผมเชื่อว่าพี่อึ่งก็น่าจะดันสู้คงจะสนุกนะครับอ่ะเดินทางมาถึงคู่ต่อไปเลย เอาคู่สำคัญสำคัญเลยนะครับ ทีนี้มาถึงคู่ ที่6ของรายการเลยนะครับเจ้าใจสิงห์นะครับลูกเจ้าแม่ไสทองไอ้นี่ก็ดีกีต่อยมวยรอบปูนเสือมาหรือเจ้าโด่งดังเพชรประกายจันทร์นะครับหรือสอพงทองตัวเดียวกันเลยจาก บุรีรัมย์ตอนนี้ก็ได้แฉลงศิลปากรไปเป็นเทรนเนอร์ให้นะครับแล้วเจ้าศักดิ์สิทธิ์อะไรอะสิทธิ์โอไปเป็นเทรนเนอร์ให้อายุ18ปี56กิโลกรัม สูง168เซนติเมตรชกมา40กว่า70กว่าไฟต์นะครับเป็นมวยเข่าในล็อกรัดเหนียววงในก็มีลูกฟันแรง เวลาจับข้อแข็งยัดไส้หนักหน่วงนะครับแพ้เป๊ก แล้วก็แพ้โชคพิชิตล่าสุดก็มาแพ้คะแนนอีไลซ่าทีเด็ด99แบบพลิกเลยวันนั้นขึ้นไปแย่งกันเล่นแย่งกันต่อนะครับเจอนักชกเชื้อสายมาเลเซียไปเรียกได้ว่าปากกาหักทั้งประเทศเลย วันนี้มาเจอเจ้าเพชรสวนหลวงรถยกนะครับเพชรแฟร์แท็กนะครับจาก นครราชสีมาเคยอยู่กับทีมงานของ สารวัตรเสือแล้วก็ไปต่อยวันแล้วก็ไปอยู่แฟร์แท็กวันนี้มาต่อยศึกนี้นะครับน่าจะมีการเคลื่อนย้ายอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับฟอร์มหลังก็ชนะขาวสดแพ้น็อกมเหสวนศึกวันแล้วก็ชนะเลอันโดโบลันซ่าศึกแฟร์แท็กไฟเมื่อวันที่14 กันยายน 67มวยคู่นี้เจอกันนะครับส่วนสูง นะสูงยาวใหญ่อยู่ที่เพชรแต่ผมว่ากระดูกมวยวันนี้เจ้าเพชรเหนื่อยนะครับเจอใจสิงห์วันนี้ผมออกมาที่ใจสิงห์วันนี้จะล็อกรัดตีนะครับดิ้นจนดิ้นไม่หลุดอ่ะวันนี้จะชนะ เจ้าเพชรสวนหลวงรถยกไปแบบต้นๆอึดอัดกับจังหวะฝีมือนิดหนึ่งนะครับแต่ไปปลายลุ้นเข้าในเลยนะครับไปที่ใจสิงห์นะครับอ่ะ มาถึงคู่ที่8ของรายการเลยนะครับคู่ที่8นะครับเป็นการพบกันระหว่างลุงกิจนะครับบอลุงโลดลุงกิจไฟเตอร์มวยไทย144 ปอนด์นะครับจากระนองซ้อมเด็ดรัดล่าสุดได้ไปแทนนะครับโอ้โหต่อยดีมากเลยนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับจากระนองซ้อมค่ายเดรัต22 ปี น้ำหนักเนี่ย70 กิโลกรัมสูง 175 เซนติเมตรชกมา100 กว่าไฟนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือเตะต่อยรุนแรงดีกรีเคยได้ยอดเยี่ยมด้วยนะครับเข่าในล็อกรัดตีเหนียวล่าสุดต่อยไว้นี่ได้เหลี่ยมเทวดาเลยหักเจ้าพรพิทักษ์หงายกิ้งหงายท้องเลยแพ้ขุนหารนะแพ้น็อก1ล้านเล็กชนะเพชรชัยเมธแล้วก็ชนะเจ้าพรพิทักษ์แบบวันนั้นขึ้นไปเป็นรอง 2-1 ด้วยส่วนคู่ชกนะครับเจ้าพรพิทักษ์ทอแทนไทยนะครับ หรือเจ้าหมวดนีทัพนะครับเพชรเมืองใหม่สจารุวรรณ144 ปอนด์นะครับจากอุบลซ้อมแสงมรกตมาแก้มือ18 ปีรุ่นน้อง183 เซนติเมตร ใหญ่บางมิตรใหญ่บางท่วมเลยชนะรถพ่วงแพ้มรดกเพชรชนะอาเล็กแล้วก็แพ้ลุงกิจวันนั้นต่อย142วันนี้มาต่อย144 ปอนด์ผมเชื่อว่าวันนี้มวยยืนด้วย แล้วก็การผ่านมวยดีกว่าด้วยนะครับวันนี้ผมออกไปที่ลุงกิจวันนี้ออกติดดาวให้เลยจะชนะย้ำแค้นนักชกรุ่นน้องพรพิทักษ์ไปอีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้พรพิทักษ์ได้เปรียบขึ้นมาอีก2 ปอนด์เลยนะวันนั้น142วันนี้144อ่ะส่วนที่เหลือไปดูกันคร่าวๆนะครับวันนี้ นะครับไปดูกันคร่าวๆเอ็กต้านะครับกับศรัทธาจิตอาสาบางแก้ววันนี้ศรัทธาดีกว่าจะชนะเอ็กต้านะครับ แล้วก็กฤษดาแดงรถดีวันนี้จะแพ้ตะวันฉายบุญล้านนามวยไทยนะครับ แล้วก็คู่ฉัดเงินเล็กกับเจ้า ธีรพัฒน์อึ่งอุบลมองว่าเจ้า ฉัดเงินเล็กดีกว่าธีรพัฒน์อึ่งอุบลนะครับส่วนคู่รองก็ก้าวมงคลเพชรยินดีอะคาเดมี่หรือก้าวหน้าสิทธิ์เบญจมะกับชามะนาววันนี้ ก้าวมงคลดูดีกว่าชามะนาวครบถ้วนจบทุกขบวนความก็แจ้งให้ทราบคู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันรับข้อมูลทีเด็ดมวยไทยลงสนามในทุกๆวัน4ตัวจำให้แม่น4คำจำให้ดี TDM9 อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าวันนี้จากลาไปก่อนครับสวัสดีครับโชคดีมีตังใช้นะครับเล่นมวยอยู่ตัวถูกออกตัวบังทุนเอาเงินเขามาเล่นชูมือก่อนนักมวยวันนี้จากลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ